ก็คิดอยู่เดะบ่แม่นว่าบ่คิด ตั้งแต่มาอยู่นำกันนี่ก็บ่เคยถามบ่เคยเว้าบ่เคยปรับทุกข์ใส่กันจักเทื่อ โตมาอยู่นำเรานี่ ต้องมารับภาระ ต้องมาแบกน้ำหนัก ต้องมามีความรับผิดชอบช่วยกัน แต่ก็มาคิดโดนเติบ นอนคิดนั่งคิด เราต้องมีการเปลี่ยนแปลง แม่นบ่โตว่า คิดคือเราบ่ มันก็โลนโพด บ่มีดอกยางแล้ว ห้าล้อหกล้อแล้ว เปลี่ยนเปลี่ยน
อิหยังหยุด อย่าขวางทางประตูวะอิหยังวะอ่านบ่ออกโอ้
ว่าไงเสี่ยบอย
ฮัลโหลครับเฮีย ฮ้วย คือรับเร็วแท้เดี๋ยวนี้นะ โอ้ปั่นสล็อตอยู่ <laughs> เออๆผมมีเรื่องสิปรึกษาครับ ผมว่าอยากสั่งยางรถแหม ครับครับผม หกล้อหกล้อ บ่ผมบ่เปลี่ยนสี่ล้อผมเปลี่ยนหกล้อครับเปลี่ยนหกล้อ แม่นครับ โอเค อย่าเอามาสี่ล้อเด้อ เท่าใดล่ะ 12,000อุ๊ยกันเองรถแหม จัก10หนึ่งไป หมื่นถ้วน เออ เออคุยกันง่ายๆจั่งซี้แหมจั่งได้เป็นลูกค้าประจำโอเคโอเค ฮะ ด่วนโอเคครับแม่นด่วนด่วนด่วนต้องสั่งมาเลย ครับโอเคเดี๋ยวงานเข้า ครับเฮียครับครับครับ
โอ้ยมาเสียเที่ยวบ่นี่ปิดโรงสีก็บ่บอกกันวะนั่งท่าจักคราววะเอ้า
เอ้า
ว่าไงหัวหน้า
โว้ยย่างมาหาเลาะนำทุ่งนำท่าเจ้ามาหยังซั้น
ว่ามาเอาเขาหยังวะสีข้าวไว้แต่วานนี่
มาเอาเขาจั่งใดมื้อนี้วันพระเขาหยุด
เอาบ่
เออ
โอ้ยอันวันพระบ่สีข้าวบ่อยู่นี่
บ่สีเขา
ตายแล้วมื้อแลงบ่มีข้าวมาบัดนี้
ฟ้าวบ่นี่
ก็ฟ้าวแหน่อยู่
เจ้ามีเงินจักหมื่นหนึ่งบ่
<chuckles> บ่มี
โอ้ คือเริ่มต้นบ่ดีแท้วะ ผู้แรกก็บ่มีเงินแล้ว
อิหยังของเลา
ยาย ข้อยมีหยังสิเว้าให้เจ้าฟัง
แม่นหยังล่ะบัดนี้
มื้อนั้นข้อยไปร้านอาหารไปแวะเอาเรือฟ้ากับจำปีข้อยเห็นไอ้บอยไปร้านอาหารกับผู้สาวแม่ยาย
แม่นอยู่บ่บ่แม่นเมียเลาติ
เมียเลาติ
เออ
บ่น่าแม่นนะเมียเลาผัดคือไปเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศพู้น
เอ้า
เงินมัดจำนำจำปีก็ได้แค่200หรือว่าสิไปถามเอาเงินมัดจำอีกบ่วะ เจอเหยื่อแล้ว ว่าเข้าท่าเว้ย เอ้า สองคนนี่ว่า ปุ่มกับปอเนาะ เสร็จ หน้าตาคือเคร่งเครียดแต่ว่า มันหยังผู้สาว
บ่ข่อยจำเมียเราได้อยู่แต่คนที่มานำมื้อนั้นน่ะบ่แม่นเมียเรา
บ่ อุ๊ยอย่าไปเว้าให้เลาหลาย
อุ้ยข่อยว่าต้องเป็นกิ๊กเราแน่เลยยาย
อุ๊ยอย่าไปเว้าบ่ดีบ่ดี
อุ้ยยาย มันตาเจ้าเป็นอีหยัง
โอ้มันแสบเครื่องนิดนึง
กิ๊กเราแท้แน่นอนถ้าเบิ่งเด้อบัดยามเมียเรามาเดี๋ยวข่อยสิไปบอกเมียเรา
เออๆ แม่นบ่ อุ๊ยอย่าไปหาว่าเถาะเขาสิผิดกัน
อุ้ยคนจังซี่ต้องโดนลงโทษ
แม่นบ่
คักบ่เว้าพื้นคนนี่
อุ้ยมันละคักแท้เนาะยายมันละม่วนกันดอกว้าย
นั่นอุตส่าห์เตือนเลยเด้เมื่อกี้นี่น่ะ
โอ้เจ้าคือบอกข่อยซ่าแท้ยาย
อุ้ยบ่ทันแล้ว
เว้านัวหัวม่วนปานกินส้มบักขามเนาะ
<laughs> เจ้ามาแต่ตอนไหนล่ะ
มาตั้งแต่ตอนอยู่ร้านพู้นล่ะ
<laughs> ยายเจ้าคือบอกข่อยซ่าแท้
บ่ได้เฮ็ดหยังแต่ละมื้อนี่นินเว้าพื้นคนนี่บ่
<laughs> ก็บ่ล่ะ
เนาะก็
อืม
คุยกันทั่วไปหั่นล่ะเออก็
เออ
เว้าปันกันฟัง
แต่ว่าอ้ายก็บ่ถือสาดอก
อุ๊ย
คือจั่งคนงามซุพวกโตนี่เว้าพื้นคนก็บ่เป็นหยัง
อุ๊ย
เพิ่นน่ะแฮ่งเว้าแฮ่งแก้มก็สีชมพูงามเอ้ย
นั่น น่ะ
โอ๊ย
เป็นคนสวยเนาะ
อือ
คันแม่นผู้อื่นเนี่ยเถียงตาสวดตาดุลแล้วเดะนี่แต่ว่าญ้อนเป็นพวกตัวเป็นอุ้มแหน่เป็นออนอแหน่เอ้ย
หึ
อืม
จะแม่นเว้าดีเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
เออเว้าแล้วก็นี่เด้นอนเด้นี่เด้เนาะญ้อนเรือฟ้าเด้นี่เนาะนี่
แม่นอันนี้ล่ะอ้ายเฮ็ดให้ซุมข่อยแบบสวยมีออราอยู่ทุกมื้อนี้
แน่นอน
มีพื้นฐาน
เออ
งามผิวพรรณสดใส
แม่น
บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
บ่ดอก
อืม
พอดีอ้ายมีเรื่องอยากปรึกษานิดหนึ่ง
เรื่องอิหยังอ้าย
ช่วงนี้งานอ้ายเข้าหลาย เทิงสิเป็นงานเครื่องเสียงหมอลำ บ้านนั้นบ้านนี้รับแต่ละเทื่อนี่ 35,000 45,000 50,000 ก็มี
ป๊าด
เอ้ามันก็ดีปานนั้นตัวอ้ายมีงานเนาะ
นี่ล่ะ
แม่น
แต่ว่า มันติดปัญหาอยู่นิดหนึ่ง
เออ
น้อยเดียวหนึ่งเดะบ่ได้หลายบ่ได้หลาย
บ่ได้หลายแม่นบ่
สิติดปัญหาอิหยัง รับงานตั้งว่า30,000 40,000 50,000พู้นน่ะบ่น่าจะมีปัญหานะอ้าย
อืม
กะ ตอนเนี้ยยางรถอ้ายมันบ่ดีอ้ายก็เลยสั่งยางรถมาเปลี่ยนเด้
เอ้
โอ้
ย
ก็ดีเนาะ
อ้ายเจ้าเฮ็ดถูกแล้ว
แม่น
การที่เราออกงานรับงานจั่งซี้เนาะ
อืม
มันก็ต้องมีของที่แบบต้องเปลี่ยนให้มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้น
นั่นเด้
เลาคิดถูกแล้วเนาะอืม
เออ
คิดคืออ้ายแม่นบ่
แม่น
แม่น
ออกนอกแม่นบ่
แม่นจ้ะ
นั่นล่ะแต่ว่ามันสิมีอยู่อีกนิดหนึ่ง
อ้าว
ที่ติดปัญหาอยู่ตอนนี้
ติดปัญหาหยังเว้ามาดู
เว้าดีดีเลยแม่นบ่เป็น
อืม
รับฟังได้เลยแม่นบ่
แม่น
โอ๊ย
อ้ายบ่มีเงินจ่ายเขา
อ้าว
อ้าว คือสิบ่มีไปรับงาน3-4 หมื่น 50,000พู้น
เอ้า บางทีงานบ่ทันได้เล่นนั่นแหมแต่ว่าเขาโอนมัดจำมาก็บ่หลายก็เลยอยากมาปรึกษาน้องสองคนนี่ล่ะ
โอ
เอาจั่งซี้อ้ายเว้ากันถูกกัน
้
เออ
ติดปัญหาแบบใดเว้ามาชัดๆให้ชัดเจนเลย
เออ
อีนี่ล่ะคนเข้าใจกันจั่งซี้ล่ะ
เออ
อ้ายว่าอยากยืมเงินพวกโตจักหมื่นแหน่
ว้าย อุ๊ย ยืมเงินว่าติอ้าย
เออ
มื้ออื่นนี่อุ้มสิได้จ่ายค่างวดรถ จ่ายค่าประกันรถ อุ๊ย แบบหลายอย่างเลยอ้าย
อ๋อเออ
บ่มีดอก
เป็นจั่งใดโอ้น้อ
ต่างคนต่างมีปัญหาเนาะอือเดี๋ยวๆสายเข้า จ้ามาส่งของบ่
อันสรุปว่าบ่ได้แม่นบ่นี่
อือบ่มี
โอ๊ยแต่แม่นความงามบ่สมกับเงินเนาะ งามงามว่าซั่น อู้ยหน้าก็ดำสมพอจั่งบ่มีเงิน ทางนั้นก็ปากก็เบี้ยว อันนี้ว่ามันเฮ็ดไฮไลต์มาบ่แม่นตัวนี้ หัวงอกคักๆตัวนี้ ฮู้อารมณ์เสีย
เอ้า
ไปแล้วมีงอกล่ะติอืออิหยังคือว่าจั่งซั้น
อิหยังวะ เอ้าแล้วเจ้าสิได้เงินไสล่ะอ้าย
ห้วยอย่าสุมายากนำอยู่ไผอยู่มันนั่นเป็นหยัง
เอ้า
โอ๊ยว่างหั้นคือญ้องกันอยู่
จากงามๆหน้ากะแหล่
เออปากก็เบี้ยว
ผมก็งอก
โอ้
อิหยังวะ
ยางกระตกเพราะยางบัดนี้ โอ้สงสัยไปส่งของลูกค้าแล้วเลยมานี่เด้เนาะ เอาสวัสดีครับพี่โบ
แม่น สวัสดีครับว่าจังไดเสี่ยบอย
โอ้
ค้าขายร่ำรวยนะ
ย บ่เห็นหน้าเห็นตากระโดนเนาะ
อืม
เป็นหยังลูกค้าบ่เอาบ่ยกเลิกบ่นี่ลูกค้าน่ะ
เอา กะที่โตสร้างอันนี้
ผมสั่ง
แม่น
เฮียเป็นบ้าผมบ่ได้สั่ง
โตสร้างหยัง
ที่ผมโทรไปเมื่อวานนี่
แม่น
ผมสั่งยางหกล้อ
เอาตัวนับเบิ่งจักล้อ
1 2 3 4 5 6เออก็หกล้อ
ถูกบ่
ยางหกล้อ
แม่น
มันบ่แม่นยางหกล้อเฮีย
แม่นลองนับเบิ่งมันจักล้อ
โอ้ย มันบ่แม่นยางหกล้อ
แม่น หกล้อ
หกล้อมันบ่แม่นยางหกล้อแหม
หกล้อ
มันบ่แม่นยางแบบนี้ รับออเดอร์จั่งใดเดี๋ยวนี้นะ
ยางหกล้อลาย บรรทุก ถูกต้องปะ
เว้ย ยางหกล้อ 10,000 บาท
ครบ
บวก 7% แม่มันนี่
พรุ่งนี้ไปเคลียร์ที่ร้านด้วยนะ อย่าลืม
มันบ่แม่นยางหกล้อแหมเฮีย โอ้ยข่อยบ่เบื่อหน่ายนำเฮียโบ้เด้อบัดนี้ ตายบ่บัดนี้ข่อยสิเอาไปใส่กับหยังล่ะบัดนี้ โอ้ย